โอ้โอ้เถาแก้ว อุ้ย
ตัวนี้งามพี่
เห็นดำครับผมผึ่งดำผึ่งดำ อู้
เดี๋ยวจับ
หวด สวัสดีครับผม
เอาก็ลงตัวละ
มื้อนี้พวกพ่อครับอีสานออดหลอดอยู่ในป่าในดงครับผมพี่น้องครับ
เหมือนเดิม บอกว่าจะลอย
ลุงเป็ดครับผม
สวัสดีครับผมเมื่อวานนี้เป้ให้น้ำปักมื้อนี้สิไม่ให้มดแดงกัด
ตะเกียบครับผมกินข้าวอยู่ครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวบอกเจ้าที่เพิ่นก่อน
ปงผ้าเขาครับผมโอ้ยโมแมนบอกเจ้าที่
สาธุเด้อสันติล่ะ
หาเลย
อันบ่ได้เฮ็ดก็ไก่ขังอยู่เด้อสันติ
ถามเพื่อนโอ้ย ถามมาหาอยู่หากินหาเห็ดต้องให้มันได้ให้ ก็ได้ไปฝาก
อีเฒ่า
ผู้เฒ่าอยู่แค่นี้
บอกว่าอีเฒ่า
มื้อนี้เฮาอยู่ป่าบ้านซ้ำครับผม แต่ว่าก็สิอยู่ระหว่างบ้านซ้ำกับบ้านผึ่งเฮาสิหาทะลุกันเลยทั้งสองข้าง
ลังแรง ลังแรงครับลังแรง
บ้านซ้ำตำบลลงแนงนี่เนาะ
ลังแรงอุทุมพรวิสัยนี่แหละครับ
ครับผมแต่ว่ามื้อนี้ผมมาเป้าหมายของผมคือ อันนี้เนี่ยผมเห็นล่ะนี่
เดี๋ยวญี่ปุ่น จะไปหาขุดมันทำลายทรัพยากรธรรมชาติ
นี่ เดี๋ยว
หากินไปทั่ว
เอาครับผมมาลุ้นกันครับไผสิได้ดอกแรกครับผม เอาเสียมาอย่างดีว่าสิมาขุดจิโปม <laughs> บ่คือเลย โอ้นี่เด็กหวยมันอยู่จังสี่ตัวนี่ นี่ ขุดจิโปมไหม
ไว้เลยอยู่น้ำขี้ดินฮะ
แต่ขุดไปมนบ่พอหูไหมครับผมพี่น้อง มันบ่เคยหาจิโปมในดินทรายนะ เดี๋ยว เอาหาเห็ดก่อนสันมือนี่ ลุ้นกันครับ
ผมเล่นกับแพ้ผมเล่นกับแพ้ โอ้ย
โอ้
ครับ
ลุงยุ่งครับผมขาใส่ได้อยู่เนาะ
ขาใส่ได้ครับ
ให้ดอกนั่นดิ
ดอกอะไรกับขาใส่ได้ครับ
โอ้
ขาใหญ่ๆขาวๆเลย
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ผมขึ้นกับแพ้ผมเล่นกับแพ้ ไว้เนี่ยแต่ตัวผมลงที่
แจ๋ว ได้อีกแล้วครับ
แพ็คคู่แพ็คคู่
ออกมาแล้วเถาเลยเนาะ
ออกมามันอะไร
บ้านเลย
สงสัยมัน ถือเหลี่ยง
เนี่ยว่าทางนี้ฝนขาดช่วงเนาะ
มันเหี่ยว
ตะแกมาได้อีกแล้วครับ เห็ดขาหนุ่งยุ่งครับผมเห็ดผึ่งขาลายอุ้ยพอเอื้อนแล้วครับผม อู้ ดอกงามแน่อยู่ดอกนี่พี่น้อง นี่ครับ นี่ โอ้ มันอยู่ยังสีตัวนี้ นี่ ขาสวยๆเลย มันถือฝนพี่น้องเอ้ย ดอกแรกแหกมันครับผม เก็บไป พออยู่แล้วครับผม อู้ดอกนี้สวยเลยเนาะ
สมบูรณ์แบบเลยเนาะ
กำลังออเลย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เขาดงเห็ดอันขานกยูงแล้วครับ ตาลายเบิดแหละครับผมพี่น้องบ่คือย่ำคืนแหม ย่ำ <laughs> หาย่ำคืนนี่ซองเอานี่โอ้ย โจโก้เจเก๋มันแนมสัตว์นะ ตอนนี้จะเงาใบใหม่แน่ อันสีใบใหม่แน่มันก็ เดือมไล่ตาไปนะกัน เมื่อคืนย่ำคืนแนมป้านี่มันก็ ดอกเห็ดมันก็เห็นดอกเห็ดเลยเด้ ติดตามดูครับผม โอ้ ไอ้ยะ โอ้สุ่มเลยเนาะ เออลุงแบ่งสุ่มคือเดียวครับผมพี่น้องครับ <laughs> โอ้โหลุงแบง โอ้โหให้ครับให้ครับส้มเลยครับ
เราเตือนคุณแล้ว
โอ้ ทีเดียวเลยบ่นี่
ครับผม
เห็ดเผิงดำครับผม ดำก็ดำจนเถ่า น้องเอ้ย แต่ก็ใส่ได้อยู่ครับขามัน นี่ เป็นลักษณะแบบ ในสองดอกละไป คัดเอาคัดเอาดอกเถาบ่เอาดอกลุงแบ่งเอาเบิดสุกดอกได้พี่น้องเอ้ย ทั้งเถาทั้งอ่อนเราเอาเบิดเด้ มาเด้อขวัญเอ้ย
โอ้ยตาบ่เห็น
ดอก ที่สามดอกที่สาม
เฮ็ดดำ โอ้ยเฮ็ดดำ
เห็ดผึ่งขาน้องยุ่ง
คือบ่เห็น
ผึ่งขาลายแม่นบ่นี่
บ่เฮ็ดแดง
บ่นี่ ร่างมันเป็นผึ่งเด้
เออแม่นแม่นเฮ็ด
ผึ่งหยังบ่นี่เนาะ
ผึ่งตะน้อย
ผึ่งเบื่อบ่แห้งอะเนาะ บ่ฮู้ดอกครับแต่ว่าเคยกินอยู่เห็ดตัวนี้ บ่ฮู้เห็ดก็มาเก็บเห็ดเขาว่าติเนาะ สวยดูบ่ครับ
ค่อย
โอ้ เห็ดไข่เห็ดไข่
เขาผมบ่ตรงครับ เขาก็บ่เป็นแล้ว
<laughs> เลือกไม่ได้แล้วครับชั่วโมงนี้ เดินมาไกลแล้วครับเดี๋ยวผมขอหา ไม้ทำ อันนี้ก่อน โอ้โหสมบูรณ์แบบเลยครับดอกนี้ จังกึ้ง แจ๋วแจ๋ว มันอาจจะมีมูเนาะ
เจ้าก็เป็นหมูมันผี
โอ้นี่สี่ดอกพี่น้องเอ้ยคัดเอาเด้ ดอกเทาๆว่าเอา พี่น้องครับ จังกึ้งเลยครับผม
โอ้เจ้าคือตัวคนกักเลย
ยางไก่ลุงแบงมาได้ได้ครับผมพี่น้องเดี๋ยวจะออกห่างๆแล้วก่อน
ว่าได้ว่าได้
แล้วหยาดแท้ๆ
ว้า ยอมไว้
ซ้อมไว้ซ้อมไว้ เห็นยัง เห็นเป็นแนวเด็
นี่ของเราแจ้มากเลยยำปึ๊ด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 
โอ้
กึดกึดกึด
กึดกึด ปึ๊ดปึ๊ด
บ้านของใหม่เลย
ถ้าย่างพ่อก็ได้เฮ็ดนะครับผมพี่น้อง ถ้าเห็นก็ได้เก็บ บ่เห็นก็บ่ได้เก็บ มาตอนเว้นก็จังสี่ดี เมื่อคืนยามคืน มันเหลื่อยมันเหลื่อมตา เนี่ยบ่ค่อย
ถูกต้องเลยนะมากเลย
คืนแค่นี้ส่องไปนี่ก็เห็นเจ้ากูเจเก้รถ ถ้าแม่นเห็นน่ะ ทำเห็นบ่ออกก็บ่เห็นคือกัน ครับตามมึงเรื่อยๆครับผมพี่น้องครับ จะได้พ่อแกล้งกันบ่ โอ้โหสวยหรูสมบูรณ์แบบครับดอกนี้ เจอสักที ตามหาเธอมานานแล้วนะ มีดอกเดียวครับมีดอกเดียว มีดอกเดียวโอ้ย มีดอกเดียวมีดอกเดียว
โอ้
บ่ได้ลุงแบ่งหยาดแท้ๆได้โอ้ยโอ้ยแน่แน่แน่
โห โอ้ยเอาสั่นเอา
ลัก จนลักไก่ยังบ่พอจนมาลักเห็ดกันอยู่ นี่ครับดอกงามๆเลยอู้กำลังหนุ่มๆอ่อๆเลย แจ๋ว ต้องเอาดอกจังซี่แม่อย่าไปเอาทองเห็ดเถาคือลงเบี่ยง ตามมาเลยๆครับผม วางคุลงไป ไม้แซะออกมา ต้องเอาไม้แซะกันเลยครับผม นี่ ดอกอ้อครับนี่ นี่แหละนี่แหละเมนมาเนาะเมนอยู่ครับ โอ้โห บานโจโก้เลย เข้าแล้วแต่ก็ขามันก็น่าจะใช้ได้นะอุ้ย นี่ดอกนึงครับผม ผุนดอกนึงสอนเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ฟ้าลุงแบงสิมาญาติ พุ่นดอกนึงพุ่น ไป เดี๋ยวลุงแบงสิมาญาติเร็ว
<laughs>
นี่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  นี่นี่นี่ โอ้สวยเลยครับดอกนี้ ว้ายฝนตกใส่มันนะ น้องเอ้ยปวกก็กินบ้านี่ แต่ก็ใส่ได้อยู่ครับขามัน โอ้ โอ้ โอ้บ่ได้แล้วครับเละแล้ว มันออก ไป เห็นยังตะแก ผึ่งดำผึ่งดำ ตะแกได้ผึ่งดำครับผมยังงามเลย ได้เพิ่มมาปะ ไม่เห็นยังเขาแป้งบ่ พอจะได้เฮ็ดอันนี้ เฮ็ดขาน้องโยง สองดอกซ้อนเลยแต่ว่ามันเถา ถ้าเจอเป็นหมูแบบนี้ค่อยชั่วหน่อยครับ พี่น้องเห็นไหมครับนี่ เห็นดำ นี่ดอกหนึ่ง ถ้าออกสิแจ้วเลย นี่ เอาเป็นหมูสิ หมูละดอกสองดอก นี่ครับยังหนุ่มๆอยู่เลย โอ้ท่านเฒ่าปานใดนี่ ก็ต้องอ้อๆ อยู่ในป่าจังสิ เรื่อยๆครับผม
โอ้ผมมักสีชมพูจริงๆครับ
ไปลอยจกเอาอยู่ผู้เดียวที่นี่ ของดำกับแสบคือกันครับผมพี่น้อง ต้องมองก้มๆดูครับ เพราะมันจะโจโก้อยู่ ตามมาเรื่อยๆครับผมพี่น้องครับ ของดำเลยเว้ยลุงแบงค์เฮา โอ้พวกของดำนะครับ
นี่
โอ
กันพ่อข้องดำก็มีแต่ดำงามๆเลย
เฮ้
ดำเท่าๆนี่บ่เอาเท่าแก่แล้วมาสีชมพู
ย เฮ้ย <laughs> ตัวลุงแบงค์ครับผม
เฮ้ย
พุ่นตะแก้วได้ครับ แอบอยู่หลังต้นไม้นั่นครับผม นี่ดอกอ้อๆเลยครับ เนาะ สวย นี่ แต่ว่าขาก็จะออกเถาแน่ล่ะแสดงว่าทางนี้แรงครับผมฝนเพิ่งตก โอ้เห็ดยังครับผมพี่น้องนี่ เห็ดผึ้ง โอ้ยผึ้งขาลายตัวนี้ โอ้ยเป็นหมูเลยครับผม นี่ดอกนึงนี่ดอกนึง นี่ โอ้เจ๋วเลย เถ่าแก่ เถ่าแก่พอเห็ดละโงกบ่ โงกเหลืองนะครับ ดอกนึง นี่ดอกนึงครับผม โอ้แต่ว่าเท่าแล้วดอกนี้วะ น้องเอ้ย เท่าแล้วครับ ไอ้ดอกเห็ดของไข่ อู้หู โอเคได้เห็ดของไข่แล้วครับ
นี่มัน
ไอ้ดอกกุ้งแบ่งได้
นี่ดิ นี่เด็ดอก ตักตัก
โอเค โอ้กระตานี่สีแจ่มเนาะ
อุ้ยกระตาหมานเมียว่าเอาแห่เอากระตานี่เหรอนะ
มีนอนหนูนั่นเนาะ
นี่หนู
โอเคครับผม <laughs> โอ้ ไอ้คนละดอกนะ ไอ้ยะเห็ดหยัง ไอ้ยะ เขามาเป็นคู่เหรอ
เห็นพูดก็เห็นพี่
นี่สิเอาเห็ดเบื่อมาใส่ตะกากัน คุณไปให้เท่าแก่
เห็ดเบื่อครับ
เฮ้อพุ่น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  โอ้เท่าแก่ตะแก้วโอ้บ้านพญาเลย เห็ดไข่ เห็ดไข่
โอ้เห็ดไข่จน โอ้ไข่โอ้
โอ้เห็ดขอไข่ครับผม เอามาปลาเห็ดขอไข่แล้วครับ ดุนกันครับผม พออีกบ่ หมอท่านใดนะเขาอยู่ มาเป็นคู่เลยครับ แต่ว่าเละไป โอ้ตัวนี้เละ แต่ว่าขาใส่ได้ครับผม พอดีฝนตกใส่ เนี่ยครับ ฝนตกใส่เละๆนี่ดอกนี้ ดอกนี้ใส่ได้ครับผม ตัวนี้เละ เด็กเอาแต่อันนี้ เอาแต่ขาใส่ได้อยู่ครับผม ขาใช้ได้อยู่ ไปต่อ เนี่ยมึงครับ บรรยากาศอยู่ในป่า เมื่อคืนยามคืนนะครับผมยามคืนในห้องซองไปนี่สายตาโฟกัสในลำแสงนะมันก็ พูนเถ่าแก่เขาได้ทั้งพุ่น อู้ถือฝนพี่น้องเอ้ยมึงทีละ มันถือฝนมันบ้านออก โอ้ ลุ้นกันต่อไปครับ เป็นอะไรจะเป็นอย่างสี่วะ นี่ไหม มันเน่า โมแมนมันถือฝน นั่น บ่ได้ครับผมนี่เถาแห้งนี่ มันเน่าโมแมนเถามันเน่ามันเน่านี่ เอาไว้เอา สอบหอยผมว่าใส่ น้ำไว้อยู่ เน่าอีกแล้วครับ พี่น้อง อู้ มันถือฝนบ่ไม่เน่า มันขึ้นมาตอนมันแรงน่ะขึ้นมามันถือฝนตกใส่มันเลยเน่า ไป พอเทสเน่า อู้10 ดอกเลยครับผมพี่น้องเอ้ย ปวดขี้ปวดขี้เด้อให้ขี้ก่อน ปวดขี้ปวดขี้ <laughs> ตัวลุงแบงครับผม เก็บผักอันนี้ครับผมใบสมโมง ตอนนี้สมบูรณ์อยู่ครับ มีอีกบ่ โอ้ไข่แหน่ บ่เถาบ่เปื่อยเอ้า ไป เรื่อยๆครับผม ออกจากปลาหกมาและ นั่นพอดอกนึง พอกับพอแต่เฮ็ดเน่าเฮ็ดเถา เป็นส่วนหลาย ไป ลุ้นกันต่อไป ดอกหนึ่งหุ่นดอกหนึ่งครับผม มาแพ็คคู่เลย ฟ้าเก็บเดี๋ยวลุงแมงจะมาแย่ สวยงามอยู่ ใส่ได้อยู่ครับ เป็นไงครับหมานบ่ครับ
บ่ได้อยู่ครับมาแต่ทางไหน
พูดมาแต่สีเกตครับผม
โอ้มาไกลเนาะ
ครับ พ่อใหญ่มาแต่ทางไหนครับ
มาแต่ฝากมูลบุล่ะครับ
มาแต่ฝากหมู่นี่คนมาจากฝากหมู่นี่จังให้แน่เลย
ใช่เป็นคนพวกสีอยู่
แม่นอยู่เนาะ เรื่อยๆครับผมเรื่อยๆครับผม แจ๋วแจ๋ว โอ้ออกเมื่อแล้วครับผม นี่ทางกลางป่า ไป ต้องแบ่งเพิ่นจะฝ่าไปขายเขาเพิ่น ได้ผู้ละแกล้งอยู่แล้วครับเดี๋ยวไปดูผลลัพธ์กันเด้อ อู้แกเขาได้หลายครับผม จังกึ่งเลย ในหูหนูมันทำ เอาได้อ้อๆเสย โอ้
ให้แตะ
แกงหนึ่ง อีกแกงหนึ่งคือกันครับผม
ตอนนี้ละยอดหลายเพราะเอาขี้ขาล่าง อะไรขี้ขาล่าง
แมงมุมยังคือเป็นตัวจังสีวะ มีผิดบ่หนอแมงมุมนี่เนาะ แบบนี้พอดีครับผม แกงหนึ่งพอดี
มันได้เห็ดละโงกยางดี โอ้ยเฮ็ดบ่ได้ได้แต่ผัก
โอ้ ทำกันครับผม ตัวแก้วจังเบอร์เลยตะกาใหม่
โอ้เจิมข้างนอก
ได้เฮ็ดอันนี้พร้อม
อืม
<laughs> เอาออกใกล้ๆเลยครับออกใกล้ๆเลย
ไปบ่ได้
<laughs>
แตกแล้วนะ
ไปเฮ็ดเมนูกัน